ไปดูกันต่อครับเรื่องของเงินของภาครัฐครับโครงการเราชนะนะครับมีการให้เพื่อให้เครดิตคนเนี่ยไปใช้จ่ายในแอปพลิเคชันเป๋าตังแล้วก็ร้านค้าเนี่ยก็จะใช้แอปพลิเคชันถุงเงินเพื่อรับเงินมีโครงการคนละครึ่งด้วยนะครับภาครัฐก็สนับสนุนเงินให้กับภาคประชาชนเนี่ยนะครับไปซื้อสินค้าและบริการได้แต่ปรากฏว่ามีร้านค้าบางร้านนะครับที่ทำไม่ถูกต้องตามหลักเกณฑ์ที่ว่าไว้มันหมายถึงว่าบางคนเอาสิทธิ์ที่ได้เนี่ยจำนวน 3,000 บาท 5,000 บาทบ้างเนี่ยแต่ว่าให้เงินสดคืนไปแต่ว่าขอสิทธิ์นั้นเต็มจำนวนแบบนี้นะครับก็เลยทำให้มีการตรวจสอบจากภาครัฐปรากฏมีร้านค้าที่กระทำความผิดแบบนี้หลายพันร้านนะครับล่าสุดครับแฮชแท็กกำลังดังเลยครับเรียกเงินคืนโครงการรัฐเพราะมีรายหนึ่งที่ออกมาโพสต์ว่าตัวเองถูกเรียกเงินคืนถึง17ล้านบาทเพราะเนื่องจากว่ามีใบแจ้งจากภาครัฐมาว่าทำผิดกฎครับ
ค่ะ
นายพรชัยธีรเวชนะครับผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจ การคลังครับหรือว่าสสค.ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับกรณีนี้แหละครับการเรียกเก็บเงินจากผู้ประกอบการร้านค้าจากโครงการเราชนะจนกลายเป็นแฮชแท็กร้อนเลยนะครับแฮชแท็กคือเรียกเงินคืนโครงการรัฐอันนี้ไปติดเทรนด์ Twitter ก็เข้าข่ายแล้วครับฝ่าฝืนหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการเช่นไปรับแลกวงเงินสิทธิ์เนี่ยเป็นเงินสดให้กับผู้ที่ต้องการใช้จ่ายซึ่งตอนนี้มีการแจ้งระงับสิทธิ์ไปแล้วนะครับก็คือร้านค้าเนี่ยถูกระงับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการไปแล้ว 2,000 กับอีก 99 รายด้วยกัน แต่ว่าสิทธิ์ที่ถูกระงับไปนั่นเป็นการระงับเบื้องต้นนะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้าผู้ประกอบการร้านค้ายืนยันว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดหลักเกณฑ์ก็สามารถทำชี้แจงโต้แย้งเข้ามาได้แล้วก็ให้ส่งเอกสารหลักฐานที่เกี่ยวข้องครับไม่ว่าจะเป็นใบเสร็จรับเงินเพื่อแสดงต้นทุนราคาสินค้าหลักฐานการจัดส่งสินค้าเอกสารแสดงสินค้าคงคลังภาพถ่ายสารประกอบการอันนี้สามารถส่งเข้ามาได้ภายใน14วันครับซึ่งถ้าหากโครงการเขาพิจารณาแล้วว่ามีความผิดจริงหรือว่าทางร้านไม่ชี้แจงตามที่กำหนดเอาไว้ขั้นต่อไปพอเขาบอกว่าผิดจริงก็จะมีหนังสือประทับตราแจ้งผลวินิจฉัยคืนให้กับร้านค้าครับแล้วก็ขอให้ร้านค้านั้นชำระเงินคืนแก่โครงการซึ่งอันนี้ผู้ประกอบการก็สามารถอุทธรณ์ได้อีกนะครับอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ
รอบแรกแจ้งไปให้ส่งหลักฐานมาถ้ายืนยันมีเอกสารหลักฐานยืนยันประทับตราแจ้งผลว่าคุณทำผิดระเบียบก็สามารถอุทธรณ์ได้อีกภายใน15วันครับนับตั้งแต่ได้รับหนังสือประทับตรานะครับและถ้าหากพ้นกำหนดตรงนี้ไปแล้วร้านค้าไม่ดำเนินการใดๆเลย
อืม
อันนี้ก็จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย
ค่ะ
ส่วนโครงการเราชนะครับคุณผู้ชมถ้ามาดูวัตถุประสงค์ของโครงการเขาต้องการช่วยลดภาระค่าครองชีพให้กับประชาชนและก็ช่วยกระตุ้นการใช้จ่ายของภาคครัวเรือนนะครับรวมไปถึงผู้ประกอบการรายย่อยเองก็จะได้ผลประโยชน์จากการที่ได้รับผลกระทบจากโควิดที่ผ่านมาก่อนหน้านี้เพราะคนจะจับจ่ายซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นเพราะภาครัฐลงมาสนับสนุนร้านค้าก็ขายของออกได้ง่ายขึ้นนะครับสสค.เองเขากำหนดแนวทางการควบคุมป้องกันการกระทำผิดวัตถุประสงค์ของโครงการไว้เรียบร้อยอย่างเข้มงวดนะครับเพื่อรักษาสิทธิของประชาชนเพื่อเกิดความเป็นธรรมแก่ผู้ประกอบการส่วนใหญ่ในโครงการที่เขาส่วนใหญ่เนี่ยปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เงื่อนไขที่ตามข้อตกลงแต่มีบางร้านแหละครับที่เขาเรียกว่าแอบลักลอบ
ค่ะ
เอาสิทธิ์เหล่านี้ไปเต็มจำนวนอย่างเช่นมี 3,000 นะฮะจ่ายเงินเป็นเงินสดคืนไป 2,000 แล้วก็อีก 1,000 ร้านค้าได้ร้านค้าได้ซื้อสินค้าและบริการต่างๆแล้วด้วยเนี่ยนะครับก็มีการใช้สิทธิ์แบบนี้ในลักษณะที่ไม่ถูกต้องนะครับ
อืม
และที่เรียกเงินคืนเนี่ยร้านที่เป็นประเด็นเลยถูกเรียกเงินคืน17 ล้านบาท
ครับ
นั่นหมายความว่าเงินที่ภาครัฐต้องจ่ายเพื่อสนับสนุนการซื้อสินค้าและบริการของร้านแห่งนี้กับประชาชนทั่วไปเนี่ยมีมูลค่าสูงถึง10 กว่าล้านบาทเลยทีเดียว
ตัวเลขสูงทีเดียวนะคะ